ในส่วนของหนึ่งเรื่องครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่แต่ฝากฝั่งของภาคเหนือของเรา
ค่ะ
ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดน่านครับล่าสุดนี่ทางด้านของปภ.เองครับก็ได้มีการช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามจังหวัดเลยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภาฟื้นฟูกันเต็มที่ครับเยียวยากันเต็มที่แล้วก็ย้ำเตือนด้วยยังวางใจไม่ได้ครับสิงหาคมแล้วยังคงอยู่ในช่วงของหน้าฝนด้วย
อืม
ต้องรับมือกับเรื่องราวของมรสุมที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยโดยทางด้านของปภ.เองครับเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดครับที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภาแล้วก็มีการออกประกาศเตือนด้วยครับเรื่องราวของพี่น้องประชาชนต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฝนอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.กระทรวงมหาดไทยเขามีการติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่มจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภานะคะซึ่งยังคงส่งผลกระทบในพื้นที่สามจังหวัดอย่างที่พี่บอลได้บอกไปก็คือน่านเชียงรายและสุโขทัยรวมสิบเอ็ดอำเภอขณะนี้สถานการณ์ในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของปภ.เองเขามีการสั่งการให้ทุกจังหวัดเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมเร่งสำรวจความเสียหายไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยพื้นที่เกษตรกรรมและสาธารณูปโภคเพื่อดำเนินการฟื้นฟูและเยียวยาตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องค่ะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะรวดเร็วโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมีการเน้นย้ำให้จังหวัดต่างๆประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดมเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลจิตอาสาไปร่วมมือร่วมใจกันนะคะเพื่อทำอะไรเพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็สิ่งสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะในพื้นที่ที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายเนี่ยให้เร่งฟื้นฟูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้กลับมามีสภาพแล้วก็ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในพื้นที่ท้ายน้ำเองเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ปภ.เองเขาจะมีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านระบบ
อืม อืม อืม
Cell Broadcast นะคะให้ประชาชนเนี่ยเตรียมรับมือได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วในภาพรวมครับพายุดังกล่าวนี่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนกว่า สองแสน คนใน สิบเอ็ด จังหวัดด้วยนะครับโดยมีรายงานผู้เสียชีวิต ห้า รายปภ.ยืนยันครับว่าได้มีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของฝ่ายปกครองทหารตำรวจอาสาสมัครหน่วยงานท้องถิ่นเข้าร่วมปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็วที่สุดรัฐบาลครับขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ขอให้มั่นใจว่าทุกชีวิตจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาวภาคเหนือนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านเชียงรายแล้วก็สุโขทัยที่ได้รับผลกระทบค่ะ
อืม